เปิดบริษัททำมาเลยอ่ะสิบหก ปีแล้วเนี่ยจะ สิบหก ปีแล้วนะคะเอ๊ะทำไมต้องเวิร์กช็อปล่ะแผนกนี้บางทีบางบริษัทไม่มีนะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องของทีม technician นะคะแล้วก็เป็นทีมทีมประชาสัมพันธ์ทีมโปรโมชั่นนะคะเขาจะนานๆเข้าออฟฟิศทีนึงเดือนหนึ่งอาจจะออกทริปค่อนข้างบ่อยห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องแบบที่ทุกคนกลับมาแล้วก็นั่งทำงานกันนะคะความรกอะไรใดๆก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าเข้าของเขาเยอะในการจัดกิจกรรมนะคะว่าไม่ได้นะคะรู้ปะ ว่าไม่ได้รู้ปะ แหมไว้หน้ากระจกด้วยทีมโปรโมชั่นเรานะคะจะเป็นทีมที่พูดเก่ง entertain เก่งยกของหนักได้นะคะแล้วก็เดินทางไกลได้ในแต่ละเดือนเราจะมีจัดเวิร์กช็อปนะประมาณอย่างต่ำๆก็คือต้องมีสี่ครั้งหรือไม่ก็แปดครั้งนะคะขึ้นอยู่กับร้านค้าที่เราไปร่วมงานด้วยนะคะบางคนอาจจะถามว่าทำไมต้องเวิร์กช็อปล่ะแผนกนี้บางทีบางบริษัทไม่มีนะบริษัทของพี่อาเนี่ยเป็นบริษัทที่เติบโตมาจากการที่เรามี training แบบนี้ให้กับลูกค้าเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอย่างกลุ่มสีผมนะคะกลุ่มผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมต่างๆเนี่ยเป็น product สำหรับ professional ซึ่งต้องเป็นทีมอาจารย์นะคะที่มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของการดูแลแล้วก็ทำสีผมดูแลเส้นผมต่างๆไป training ให้กับทีมที่เป็นลูกค้าที่เป็นกลุ่มร้านเสริมสวยกลุ่มช่างเสริมสวยด้วยเพื่อให้เขามีความรู้ในเรื่องของ product ของเรารวมถึงรู้จักว่าเออจะใช้ยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดอะไรแบบนี้นะคะตั้งแต่เปิดบริษัททำมาเลยสิบหกปีแล้วเนี่ยจะสิบหกปีแล้วนะคะสำหรับการทำอันนี้ทุกวันนี้เราก็ยังทำกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเจ๊ก็มองว่า part นี้เป็น part ที่สำคัญที่ทำให้บริษัทเจ๊โตมาถึงวันนี้แล้วก็ทำให้คนรู้จักแบรนด์สินค้าฟาเกอร์นะคะพาแคร์เบซี่ของเจ๊มาถึงทุกวันนี้นะคะ